น้ำจะเบาไหล
ตื่นแล้ว
ไปไปเดี๋ยวเนี่ย
ตื่นแล้ว
ไปไหนแล้วเนี่ยไปของมึงแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทอดแจ้งแล้วมืออื่นนี่ทอดแจ้ง
วันนี้โอ้ยเปิดเพลงลิขสิทธิ์จ้า
ว่าทอดเนี่ย
ลิขสิทธิ์มื้อนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศซักชุดพี่ๆเพิ่นซักชุดครับผม หลังจากออกงานมาสามสิบเดือน <laughs> หลังจากออกงานมานานครับผมล่าสุดก็สามสิบสามเอ็ดครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับผม พี่ๆแดนเซอร์เพิ่นก็พักผ่อนได้เต็มที่ตอนนี้ก็อ่า เอ่อน่าจะบ่ายสองครับผม เริ่มซักชุด อันนี้พี่แจ็คนรินทร์หมอลำใจเกินร้อยนะครับพระเอกแจ็คครับ มาจะพาเบิ่งการซักชุดพระเอกแจ็คครับผม ก็สิแยกใส่แยกใส่บาง
สวัสดีครับ
ชุดเป็นชุดครับ อันนี้ก็บ่ได้ซักรวมกันแม่นบ่ครับ
บ่ซักแยก
ก็สิแยกซักแบบนี้ครับผม อ๋อเออ
ใส่เซ็ตหมด
สี่น้ำจักน้ำนี่
ได้ใส่แฟบหลาย
หลายน้ำแล้ว
ไม่ได้ใส่เยอะเลยเพราะว่ามันจะล้างยากถ้าใส่แบบ
เออ หอมหอมเนาะ
แม่
หลายน้ำแห้งตอนนี้
นี่นี่ไงมาตอนนี้ไม่เขียนเสียอยุพินเสียมันเอวยุพุ่นปากเนี่ยฮะ
เออเออไป
เป็นขัดอยู่นี่เดี๋ยวจะอ่านมาแจก
ก็สิแยกกันเป็นเซตเป็นเซตครับผม
ใช้แปรง
เซตหนึ่งก็ประมาณ อ่าสองคน
เขาใส่แบบแฟแบบ original
ผู้หนึ่งซักผู้หนึ่งตากครับ
เราใช้แปรงอ่ะ
จะพาดู จะพาดูทางนี้ครับผม
เจ็ดหนึ่ง
นี่ก็อีกเซตหนึ่งครับ
อืมกะจีไม่ใช่เด็กใหม่ขนาดตัวเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไป
อันนี้ซักจากคนนี่
อันนี้สองทีมสามคนสีชมพูกับสีแดง
อ๋อ พี่ดินสอก็อยู่ทีมนี้นะครับ
อันนี้แล้วแม่จะเอาไปตากอ่าอันนี้รอตัวนี้อยู่กำลังล้าง
อืม
ล้างสองน้ำพัดได้ไรพร้อม
จ้างให้ยังสองน้ำทางเพิ่งน้ำกับพ่อ
บ่ได้เด้ทีนี้
ศูนย์คู่เชก
อันนี้เราจากล่าง
อันนี้ก็
เรานี่ไม่ได้สร้างแบบ
สองทีมสามคน ผู้หนึ่งซักผู้หนึ่งล้างผู้หนึ่งเอาไปตากครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปซื้อไม้แขวนผ้าแล้วครับ
เดินหนีกันนะกูไปใส่กูก็ได้ฟังแต่เพลงนี่
ตอนนี้คือเปิดเพลงสวนกันคือยังตลาดนัดแฮงคือตลาดขายผ้าแฮง
สองปีน้ำอยู่ตั้งบ่ายดู
ที่จริงเราจะมีเอ่อเป็นอ่าง เป็นอ่างซักผ้าครับผมเป็นอ่างนี่นี่ละซักสูทแบบนี้แหละครับ แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดห้องน้ำตันเอ้ยแม่นไปเฮ็ดครัวตันครับ เพิ่นไปเฮ็ดครัวตันไว้เดี๋ยวนี้ก็ต้องมาซักห้องน้ำครับผม แต่ว่าชุดบางชุดก็ได้ไปซักอยู่หั้นอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับ
ตามระวังตีนไออัน เอาทำไงว่ามาอยู่เนาะ
พาดูทีมนี้ครับผม
ถามแล้ว เวน
โอ้โห
มันมารู้อะมาไหม
พี่เคก็มาจากชุดนะครับ
นี่เก่งเก่งก็ยังยังนะยังนะโอ้น้ำหนัก
สู้เขาฮึบฮึบฮึบ
ตัวตรงนี้เนาะ
อ๋อ
อันนี้พี่น็อตนะครับ อันนี้ อันนี้จากทีมนี่
อันนี้ทีมเดียวเลยสามคนค่ะ เพราะว่าชุดวัฒนธรรมมันเยอะ
อ๋อ
แล้วมันแบบตุยมากเลย
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
ส่งคลิปให้ด้วยนะ
เออ
ฝากกดติดตามช่อง
อันนี้ช่องอะไรนะครับ
ล้อเบิ่ง CHANNEL ด้วยนะครับ
อะไรนะครับ
ล้อเบิ่ง CHANNEL
อ๋อ
ไปกดติดตามมาเยอะๆนะครับ
ช่องไอลิงหนวดครับผม อันนี้พี่โมแล้วยิ้มสวย
คนไม่มีฟัน CHANNEL
ดูสภาพเบิ่งอันนี้ อะไร ไม่หยัง อย่าหยุ่มกันเขาจะไม่ถูกกันน่ะ
อยากลงไหมไม่อยากลงตรงนี้ไหม
เดี๋ยว เออ จะพาดูทางนี้ครับ โห ฮัลโหล
โอ๊ย
นี่ก็จับได้สิตื่น
ไข่วะ
อันนี้กี่ทีมครับเนี่ย
อะไรคะ
อันนี้จากทีมครับ
อันนี้มีห้าคนค่ะ
ห้าคนชุด
เขาคือบอกค่ะ
หนึ่ง สอง สามสี่
บออันนี้เขามาเสริมทัพนะเขาอะ
อ๋อ
มันมันบ่มีหมองซากเขาเลยเสริม
ต้องรอกันนะครับถ้ากันอีกตีมีคือพูนนะ
อยากจะร่างแตก
อิหยังก่อนร่างผู้ใด
จะใส่เฟรมหลายด้วย
รู้จ้องไว้ซักเสื้อผ้าเจ้าของ เออเออ
เออม่วนเนาะ
ได้อยุอันนี้ได้
ได้ปะ
แตกปุ๊แล้วหันเด่น
โอ้
นึกว่านอนหลับเลยนี่
นอนแล้วก็ไม่กลัวเว้ย
มาแล้วนอนเปแล้วเปค่ะ
ฮะ โอ้ย
เอเมื่อเช้านอนเลย
ไปกินข้าวไปบัน
ตื่นไปแล้วจ้าพี่
อันนั้นหัวกะลูกนั่น
มันไม่ใช่เวลาของซินเดอเรลล่า
จะพาดูอีกครับ สิพาย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม อันนี้ก็เปิดเพลงบ่รึจั่งใด เห็นไหมครับ มันสิมีอ่างอยู่ทางนั้นยังบ่กล้าย่างไปครับ เขาเปิดเพลงมันสิติดลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ก็สิแยกเป็นทีมเป็นทีม แต่ก็ต้องต้องรอกันครับผม ต้องรอกัน เพราะว่าซักพร้อมกันบ่ได้ลังบ่พอครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมฝากติดตามพี่ๆแดนเซอร์ที่นี่ทุกคนด้วยนะครับ
เป็นหยังนี่ไม่ยืนเฝ้าคันเป็นหยังนี่ฮะ
เป็นจั่งใด
เป็นอย่างคือวีน
เมื่อยบ่นี่มื้อนี้มื้อนี้เมื่อย
นานแล้วตอนนี้
แล่นหน้าแล่นหลังแล้วเดี๋ยวนี้ อืม
ไป
ไป
ไปไปไม่แค่เสียอีก
ขออนุญาตไปซื้อไม้แขวนผ้าก่อนนะครับ